วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวปูซานก็เลยอยากจะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ magnate ซึ่งเป็นคาเฟ่ของจีมินวง BTS น้องสาวเราบอกว่ายังไงก็ต้องมาให้ได้ห้ามพลาด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ก่อนจะไปดูคลิป ถ้าใครชอบคอนเทนต์เกาหลีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ของ jimin BTS หรือว่าคาเฟ่ที่ชื่อว่า magnate ที่ปูซานนั่นเองค่ะ วิธีการเดินทางง่ายมากๆ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยมานั่งรถไฟใต้ดินนะคะ มาลงที่สถานีมดกล ซึ่งเป็นทางออกเบอร์ 4 นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษจะเป็นแบบนี้ MOTGOL นะคะ พอเราออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหันขวามือทุกคนจะเห็นเป็นมินิมาร์ทที่ชื่อว่า CU ถ้าเกิดว่าเราเจอ CU แล้วแปลว่ามาถูกทางแล้วสบายใจได้นะคะ ออกมาให้ถึงตรงมุมถนนของ CU ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเดินเลี้ยวขวาเลย ตรงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าจะเดินทางไปยังไงกัน สามารถเดินเท้าได้นะคะ แต่ว่าอย่างวันนี้ฝนตกอาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่าโดยปกติแล้วเดินได้ไม่ไกลค่ะ
ไปค่ะ ออกเดินทางกันเลย เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วข้ามถนนที่แยกแรกนะคะ จากนั้นเดินต่อไปยาวๆเลยจ้า เดินมาสักพักจะเจอแยกนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าของ Lotte Castle ให้เราข้ามถนนไปได้เลย ข้ามถนนมาแล้วเดินตรงไปอีกยาวๆเลยค่ะ
A few moments later.
ข้างหน้านี้จะเป็นวงเวียนนะคะ จะเห็นอยู่แล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ Lotte Castle ค่ะ เดินมาเรื่อยๆจนเจอแยกนี้สังเกตประตูเข้าของ Lotte Castle หลังจากนั้นเราข้ามถนนใหญ่แล้วเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆซ้ายมือ เดินตรงเข้ามาก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ แต่อันนี้คาเฟ่จะอยู่ซ้ายมือนะ ถึงแล้วจ้าคาเฟ่ magnate ตรงนี้พื้นที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนำรถมาเองก็จอดได้ไม่มีปัญหาแน่นอนเนาะ ส่วนข้างนอกจะมีพื้นที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทีละอัน ตรงจุดแรกอันนี้น่ารักดีนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยฝนมันตกก็เลยเปียกไปหมดเลย เสียดายมาก ส่วนนี้เป็นทางเข้าค่ะ ด้านบนจะมี character ประจำร้านอยู่ อันนี้น่ารักมากเลย เดี๋ยวก่อนเข้าร้านนะคะ เราพาไปดูโซนถ่ายรูปด้านนอกกันดีกว่าค่ะ ส่วนตัวแล้วเราว่าคาเฟ่เนี้ยถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะ มันดูน้อยแต่มาก แต่ว่ามีมุมเก๋ๆอยู่เยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เสียดายเหมือนกันเพราะมันเปียกฝน ไม่งั้นคงได้ถ่ายรูปกลับไปเยอะเลย อันนี้ตรงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีเขียนคำว่า magnate เอาไว้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างนอกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ก่อนอื่นไปที่มุมนี้ก่อนเลยค่ะ หมวกของจีมิน โอ้ยดูสิ ให้ดูชัดๆทีละแถวเลยนะคะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นบริเวณของแบบ display นะคะ มีทั้งหมวก มีทั้งจาน แล้วก็มีของแบบ เครื่องบินเชจูแอร์ต่างๆนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่น่ารักมากๆ อยากให้มาดูกัน แล้วพอเรา pan มาทางนี้อันนี้เป็นบริเวณที่นั่งนะคะ ติดกับหน้าต่างเลย อันนี้วิวดีมาก ถ้าเกิดวันไหนอากาศดีอะรับรองว่าปังแน่นอน แล้วก็มีนี่ค่ะ จุดเด็ด chandelier น่ารัก ดูสิ คือมันเป็น chandelier แบบที่ไม่ได้ติดอยู่แค่บนกำแพงค่ะ แต่ว่าห้อยลงมาถึงบริเวณของที่นั่งเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง photo spot นะคะ ที่น่ามาถ่ายมากๆ ตอนนี้เวลาที่เรามาเนี่ย เรามาประมาณช่วงประมาณ 11 โมงกว่าๆถึงเที่ยงนะคะ ก็จะยังคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าแอบได้ยินมาว่าคนเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาตอนช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็น คาเฟ่เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ แต่ว่า last order ก็จะอยู่ประมาณช่วงประมาณ 3 ทุ่มกว่าถึง 3 ทุ่ม 50 ประมาณนี้ ตรงนี้จะมีรูปวาด นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นอีกหนึ่ง photo spot นะคะ ที่น่าไปมากๆก็คือพอเราออกจากประตูตรงนี้ไปนะ เราสามารถไปนั่งถ่ายตรงนี้ได้เลย เขียนว่า Coffee Magnate ค่ะ นี่บริการ ทีนี้ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรวมดีกว่า โอ้ยอันนี้น่ากินจังเลย อันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เกาหลีฮิตมากนะคะ ก็คืออ่านว่าอัง butter ครัวซองก็คือ red bean แล้วก็ butter bread นะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ฮิตมากที่เกาหลี ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตาม season เนาะ อันนี้เรียกว่าเป็นองุ่น Shine Muscat นะคะ แล้วก็อยู่ในครัวซอง อันนี้ขนมปังชีส อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำยังน่ารักเลยอ่ะทุกคน โอ้ยคือมีความเกาหลีเกาหลีเลยนะคะ เนาะ อันนี้ก็สั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นขนมเค้ก น่าทานมากเลยอ่ะ ทุกอย่างเลย เค้กน่ารัก น่ากินมากเลยอ่ะ นี่แล้วก็จะมี Griptok นะคะ ชิ้นละ 8,000 บาท 8,000 วอนสิ แล้วก็มีแก้วด้วย น่ารัก แก้วอันนี้ราคา 20,000 วอน แล้วก็ tumbler นะคะ 33,000 วอนค่ะ มี2สี ส่วนนี้เลยค่ะ เมล็ดกาแฟสำหรับสาย drip สายคั่ว 17,000 วอนค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นคอลลาเจนเจลลี่ค่ะ ราคา 38,000 วอน หน้าตาเป็นแบบนี้ เนาะ ใครที่สนใจอยากจะมาลองซื้อของจากทางร้านเนาะ เป็นของจากแบบของที่ระลึกกรุบกริบกรุบกริบก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอไปสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราทานอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชิมทีละเมนูนะคะ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวชิมให้ดูอีก อันนี้เป็นทีรามิสุนะคะ ดูสิ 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 ป้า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 ชิมแล้วนะ อร่อยมาก คือมันแบบ มันนิ่ม แต่มันไม่เหลว และทีรามิสุที่ดีข้างล่างนะคะ ไม่แฉะค่ะ ไม่แฉะ อร่อยมาก ต่อไปเมนูที่2 อันนี้ก็แอบกินไปแล้วนิดนึงเหมือนกัน อันนี้เป็น
ครัวซองกับองุ่นชายมัสแคตนะคะ
ดูนะ นี่ ปังมาก อือหือ อร่อยอ่ะ คือองุ่นอันเนี้ย มันจะเป็น seasonal นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนมีก็ ให้รีบทาน และแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยว่า ถ้ามาแล้วมันยังมีเมนูนี้อยู่ ควรสั่ง เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆค่ะ อันนี้หั่นให้หน่อยได้ปะ หั่นไม่ได้ เดี๋ยว น่าทานมากๆเลยอ่ะ ขอบคุณครับ นี่ครัวซองนะคะ ดูสิ เลิศเวอร์ไหม กินแล้วนะคะ ครัวซองคือปังมากๆอ่ะทุกคน เพราะว่า ปกติอะถ้าครัวซองมันกรอบเกินไปใช่ไหมคะ มันจะกินแล้วมันจะแบบร่วง แล้วก็ไม่อร่อย ไม่ค่อยรู้สึกถึงรสชาติของตัวขนมปัง แต่ว่าอันเนี้ย เนื้อมันกำลังหนึบๆพอดี มันสู้ฟัน คือกินเข้าไปแล้วเคี้ยวงุบงับงุบงับอร่อยมากเลย แล้วก็ตัวรสชาติของครัวซองอ่ะก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ อันนี้recommend แบบเบอร์1เลยนะ number one ต้องกินอร่อยมาก ต่อไป อีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้เวลาเราสั่งอะหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือไอชูเพนเนอร์นะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านนะ เราดูช้อนนะ ช้อนเป็นรูปหัวใจ ตะมุตะมิน่ารัก อ่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ถ้วยนี้เราแอบดื่มไปแล้วนิดนึง อร่อยมากอ่ะ คือครีมข้างบนนะคะ มันไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันแบบมีความหวานๆนัวๆ แล้วพอมันหวานๆนัวๆไปเจอกับกาแฟ ทุกคนบอกเลยว่ากาแฟที่นี่อร่อยมาก อร่อยจริงๆ คือมันแบบ มันอร่อยแบบ โอ๊ยมันอยากให้มาชิมอ่ะ มันอร่อยแบบมันไม่เข้มเกินไป มันไม่อ่อนเกินไป มันกำลังดี และน้องก็คือดุกดิกตลอดเวลา <laughs> น้องครีมดุกดิกตลอดเวลาเลย อร่อยค่ะ ปัง ต้องมา คือนอกเหนือจากว่าเขาเป็นคาเฟ่จีมินใช่ไหม ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องว่าเป็นคาเฟ่เฉยๆอ่ะ มันก็อร่อยแล้ว แล้วมันก็ควรค่าแก่การจะมาลอง และพอมันยิ่งเป็นคาเฟ่ของจีมิน มันก็ยิ่งทำไมคะ ยิ่งต้องมาค่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปกินต่อก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อเนาะ
A few moments later.
ตอนแรกก็ว่าจะกลับแล้วนะคะ แต่ว่ากินไปกินมามันอร่อยมาก ก็เลยไม่พอค่ะ เดินไปสั่งครัวซองที่เป็นไส้ถั่วแดงกับเนยมาอีกชิ้นหนึ่ง หน้าตาเป็นแบบนี้เลย พอทานจนหมดแล้วนะคะ เราก็เดินไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบก็เลยถ่ายมาให้ดูกันนะคะ
อันนี้นะคะ เล่มที่เราเจอนี้จะเป็นแบบพวกรวมแฟนโปรเจกต์แล้วก็จดหมายจากแฟนๆนะคะ ที่ให้จีมิน ดูสิ น่ารักไหม ไปค่ะ ดูไปทีละหน้าค่ะ ดูไปให้ครบ อันนี้เป็นพวก cup sleeve นะคะ ของวันเกิดและในโอกาสต่างๆ น่ารักมากเลยอะ Happy Birthday to จีมิน นี่ เฮ้ยรูปนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมาก น่ารักมากเลย มีจดหมายด้วย
ด้านหลังก็จะเริ่มมีจดหมายจากแฟนคลับเยอะขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็เอาทิชชู่จากทางคาเฟ่มาเขียนเป็นจดหมายเพื่อที่จะมอบให้กับจีมิน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคาเฟ่ของจีมิน ส่วนตัวแล้วนะคะ เราคิดว่าที่นี่เนี่ยมีบรรยากาศที่ดี แล้วก็รสชาติของเบเกอรี่รวมไปถึงกาแฟเนี่ยก็อร่อยมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับ ยังไงถ้าเกิดมาปูซานแล้วก็อยากจะแนะนำคาเฟ่ magnate เอาไว้ ให้ทุกคนเนี่ยลองมาชิมแล้วก็มา enjoy กับบรรยากาศดีๆที่นี่ วันนี้ขอลาไปก่อนเท่านี้เนาะ เดี๋ยวยังไงในคลิปต่อไปมาดูนะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก บ๊ายบาย